วันนี้นะครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงวาระของเทศกาลตรุษจีนนะครับ ในช่วงวัดพระพุทธบาท อย่างที่อาจารย์เอมี่บอกไว้ว่าในช่วงตรุษจีนเนี่ยเขาจะมีการแสวงบุญตามความเชื่อชาวจีนก็จะมีการทำบุญไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าของคนจีนองค์เทพองค์เซียนทั้งหลาย โรงเจเก่านะครับของวัดพระพุทธบาทสระบุรีเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโรงเจที่มีคนมาไหว้เยอะมาก เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีความเชื่อว่ามีเจ้าทรัพย์สถิตอยู่นะครับนั่นคือเทพเจ้าไฉสิงเอียะกง แล้วก็ยันเทพเจ้าเจ้าทรัพย์ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นยันแห่งการเงินโชคลาภของคนจีนโบราณ และที่สำคัญวันนี้วันทีกงแซวันนี้วันที่เก้าแล้วนะ ก็ คนจีนก็จะนิยมทำภูเขาทองเนี่ยมาถวายทีกงก็คือเทพเจ้าฟ้าแล้วก็เจ้าแม่ธรณีนะครับตีบอลเนี้ยหรือที่เรียกว่าทีตีแบบบอนั่นเอง ที่โรงเจใหม่เอ้ยโรงเจเก่านะครับขออภัย เนี่ย แบบภาพสวยมากเลยนะ เขาเชื่อว่าการได้ถวายหีบสมบัติเป็นการขอเบิกท้องพระคลังจากฟ้าจากสวรรค์ ให้เราเนี่ยกลับไปมีโชคมีลาภเป็นสิริมงคลตลอดปีตลอดไปแล้วก็ให้เราเจริญก้าวหน้าในทุกๆทาง ก็อย่าลืมนะครับ โรงเจเก่าเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเยื้องนะครับ ขาออกของทางเข้าวัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ มาสักการะ องค์ทีกงที่นี่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยสัญลักษณ์ถามว่าทำไมถึงยิ่งใหญ่ เขาจะมีต้นโพใหญ่มากเลยอยู่หลังหลังเสาทีกงนะครับ คือเปรียบเสมือนเป็นฮวงจุ้ยที่ดีอ่ะเป็นรากฐานที่ดี แล้วก็ช่วยในเรื่องสุขภาพที่ดี แล้วเรื่องการเงินคุณก็จะรากฐานมั่นคงด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมมาไหว้เจ้าทรัพย์เทพเจ้าโชคลาภที่นี่ด้วยครับ
แรกมีชุดละห้าสิบ
ในบริเวณโรงเจเก่านะครับ หรือที่เรียกว่าเหล่าเจตัวเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าที่นี่จะมีนะครับเจ้าทรัพย์นั่นคือไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่นี่เป็นวังเจ้าทรัพย์โอ้โหทองเยอะแยะแก้วแหวนเงินทองเยอะมาก ที่นี่เขาก็จะมีให้ทำบุญแลกเงินขวัญถุงของเจ้าทรัพย์นะครับ อันนี้จะเป็นเงินของเจ้าพ่อไฉสิงเอียะนะครับ ก็แลกมาชุดละห้าสิบบาทพร้อมกับยันหนึ่งใบ แต่ถ้าคนเอ่ออยากจะได้ยันกระดาษยันไปบูชาธรรมดาเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่ทำบุญแล้วก็มารับที่นี่ไปแปะหน้าบ้านพกติดตัวการเงินคุณจะคล่อง อันนี้เป็นยันเก่าโบราณศักดิ์สิทธิ์นะตั้งแต่ก่อนอาจารย์เอมี่เกิดอีกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโรงเจเหล่าเจตัวเนี่ยทุกช่วงตรุษจีนคนก็จะนิยมมาเอากระดาษยันของเจ้าพ่อไฉสิงเอียะไปติดที่บ้านเพื่อให้การเงินคุณคล่อง คุณลองดูนะครับเผื่อรางวัลใหญ่ๆ โชคดีใหญ่ๆ จะเข้ามาหาคุณเจ้าทรัพย์โรงเจเหล่าเจตัวสระบุรีครับ ลองดูสิช่วงนี้เนี่ยในนี้เป็นบริเวณของโรงเจเก่าหรือโรงเจเล่าเจตั๋ว ทองเหลืองอลามหมดเลยอ่ะ คือเขามาที่เนี่ยก็จะมารับพลังเรื่องเงินทองโชคลาภ แล้วคนจีนเขาก็จะมีพิธีเรื่องการถวาย เนี่ย การเงินก็คือโปกกิมอันนี้เป็นโปกกิมทับลาน เนี่ยเขาก็จะมาถวายเงินทองเพื่อให้การเงินเขาคล่อง พระที่นี่ยังสีทองเหลืองอลาม คิดดูนะว่าจะแบบเก่าเข้มขลังศักดิ์เนี่ยอาจารย์เอมี่มาไหว้ตั้งแต่เด็กเลยนะขอบอกว่าที่นี่ขลังมากๆแล้วก็พระที่นี่มีความเก่า เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยองค์นี้เก่าแก่มากเลยก่อนอาจารย์เอมี่เกิดอีกแล้วก็เขาก็เชื่อว่าอย่างเอ่ออาจารย์ เอ่อแปะโค้เซียงงีนะครับหรือโค้เซียนที่โรงเจหัวตะเข้เนี่ยสมัยก่อนแปะโค้เนี่ยก็เดินเท้าจากหัวตะเข้เนี่ยมาอยู่ที่โรงเจเก่าสระบุรีนี่แหละครับมาช่วยงานโรงเจในช่วงพระพุทธบาทมีงานตอนตรุษจีนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือเป็นโรงเจที่เก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ คืออยากจะให้ทุกท่านมาขอพร แล้วเวลาเข้าโรงเจเขาจะต้องมาตีระฆัง เป็นการขอให้แบบชื่อเสียงเราโด่งดังนะครับ ขอให้ทำอะไรแล้วก็สำเร็จเนาะการเงินดูดิเหลืองอลามไปหมดเลยอะแล้วก็มาตีทอง คือเทพเจ้าจะได้รู้ว่าเวลาเรามาไหว้เนี่ยท่านจะได้รู้ว่าเรามาแล้วนะครับ โรงเจเนี้ยเป็นโรงเจเหมาะกับการรับพลังเรื่องธาตุของการเงินใครที่ติดขัดเรื่องเงินทองนะครับในเรื่องการเงินลองมากราบไหว้ที่โรงเจเล่าเจตั๋วหรือโรงเจเก่าวัดพระพุทธบาทสระบุรีเยื้องจากบริเวณวัดพุทธบาทประมาณนิดนึงนะครับประมาณห้าร้อยเมตรจะเจอโรงเจเก่าตรงทางออกนะครับก็มาสักการะองค์เจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโรงเจเก่าแล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่ยังมีพลังแห่งความมั่งคั่งอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N E A S U K สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ